สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับแม่ตุ๊กตาอีกเช่นเคยนะคะ
เก่ามันละ
คลิปนี้แม่ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการประกอบดุมล้อนะคะ
เราเรียกว่าหลังนี่
หลังจากที่เราเปลี่ยนน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มารับชมกันเลยนะคะ นี่ เริ่มจากเราเอาดุมล้อนะคะ ที่เรา ประกอบน็อตเรียบร้อยแล้ว เอามาใส่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ค่อยๆประกอบ
นั่น อันกลมๆ
ตาม accessory ที่เราถอดออกไปตอนแรกนะคะ
อันกลมๆว่ามีสลักหนึ่ง
ถอดอะไรไปจำให้ได้นะคะ ว่าอยู่ตำแหน่งไหน
เออ
ถ้าจำไม่ได้จริงๆ เราก็ถ่ายรูปไว้ก็ได้ค่ะ ว่าอันนี้ก่อน อันนี้หลังนะคะ ไม่งั้นมันจะมีปัญหาเวลาประกอบเนาะ แต่อันนี้ช่างเขาถอดบ่อยค่ะก็เลยไม่ต้อง
มันมีอีกพวงหนึ่งว่ามันนี่กลมๆพวงน้อยๆ
ถ่ายรูป ใส่ไปแล้วก็ขยับขยับดูนะคะ
การยางหาคนบอกไงว่า
จะขันน็อตตัวนี้นะคะ ด้วยบล็อกลมค่ะ หาลูกบล็อกก่อนนะคะ นี่ เอาให้แน่นนะคะตัวนี้นะ
อ๋อแล้ว
จะเอาสลักล็อก หารูไม่เจอค่ะ งานเข้าไหมคะ จระบีเข้าไปอัดค่ะ อัดรูไว้เลย หาค่ะ หมุนหมุนหา หาตำแหน่งนะคะ
ไปน้อยบ่ต้องล็อกอันกลมๆปุ๊กนี่
มันไม่ได้ง่ายนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้ยากค่ะ ถ้าทำบ่อยๆเราก็ชำนาญ แต่ถ้าไม่เคยทำมันก็จะแบบ ยากนิดนึงเนาะ ไม่รู้ว่าจะจับอันไหนก่อน
เซ็นเตอร์
นี่ใช้ค้อนเคาะให้สลักที่เราใส่เข้าไปนะคะงอนะคะ
อันนั่นรถใกล้สิเบิดประกัน
แบบว่าล็อกไว้
เบิดกันยานี่
มันเป็นเหล็ก รู้สึกว่าเหล็กเล็กๆเนาะ
มันเป็นเบอร์อัน ปกติแหม
ค่อยๆเคาะค่ะ
โทรหาเบอร์โยเกิร์ตคือกันไง
ต้องล็อกให้ดีนะคะ ไม่งั้นมันจะหลุด ประกอบเข้าไปนะคะ ค่อยๆหมุนเช็คดูนะคะ
บีบไปของน้ำ
โอเคไหม
เนี่ย แม่มันเบิดสภาพ
มันต้องเปลี่ยนล่ะ
มันหลวมหมดแล้วมั้ง
หลังจากนี้เราก็จะมาประกอบ เห็นไหมคะ ชุดดิสนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งภาษาบ้านๆเราก็คือก้ามเบรกเนาะ ดิสเบรก ช่างของเรากำลังใช้ความพยายามเป็นอย่างสูงนะคะ เพราะว่ามันหลุดออกหมดเลยค่ะ คือมันไม่เกาะเนาะ มันเป็น ของเก่า ถ้าของใหม่ก็เคยคือใส่ไปได้เลย อันนี้มันเก่าจริงๆ เก่ามาก ดูสภาพนะคะ ถ้าเป็นช่างก็จะรู้เลยค่ะว่ามันทำยาก เพราะว่ามัน หลุดออกหมดเลย ช่างของเราก็ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆบรรจงใส่ผ้าเบรกเข้าไป ไม่ได้ค่ะ เราเอาใหม่ หลุดหมดเลยค่ะ เตรียมอุปกรณ์ใหม่นะคะ อย่างนี้แหละค่ะงานช่าง มันไม่ได้ง่ายเสมอไป และไม่ได้ยากเสมอไปนะคะ เริ่มใหม่อีกครั้งค่ะ อย่างนี้แหละค่ะงานช่าง มันไม่ได้ง่าย และก็ไม่ได้ยากเสมอไปค่ะ อยู่ที่เทคนิค บางทีทำวิธีหนึ่งไม่ได้ เราก็ต้องทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ ช่างเราไปหมุนพวงมาลัย
อืม สุดแล้ว
ให้กลับมาให้ถนัดขึ้นค่ะ เริ่มประกอบอีกครั้งนะคะ ด้วยการใช้ก๊อกแก๊ก ที่เขาถืออยู่นี่เขาเรียกก๊อกแก๊กนะคะ ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ค่ะ นี่ช่างพาเรียก ขันน็อต2ตัวบนล่างนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ คนละเบอร์ค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนลูกบล็อก ขันให้แน่นนะคะ ต่อด้ามขัน นี่เขาเรียกด้ามขันนะคะ ตัวนี้นะ ยาวๆเนี่ยค่ะ ขันใน เขามีลิมิตการขันอยู่เนาะ แล้วก็มาต่อด้วยบล็อกลม หลายอย่างค่ะ ขันให้แน่นนะคะ ต้องแน่นนะ เช็คหลายๆรอบค่ะ เช็คความละเอียด น็อตเก่าเราใช้บล็อกลมขันแบบ แรงๆไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน็อตหวาน เดี๋ยวจะงานเข้าค่ะ เดี๋ยวไม่เสร็จ ตอนนี้ยิ่งค่ำฝนก็จะตก ตอนนี้ก็ ไปเรื่อยๆค่ะ
แข่งยังของเขา มีปัญหา 14 14พอดี
ช่างเราเตรียมลูกบล็อกอยู่นะคะ ขันตรงนี้ค่ะ อันนี้รู้สึก ออกนะคะ ไม่ใช่ขันเข้า จะถอดน็อตค่ะ จะประกอบอีกวิธีหนึ่งเนาะ เพราะว่าวิธีทางลัดมันไม่ได้แล้ว เราต้องรื้อ ประกอบแบบใหม่ค่ะ
มันไม่ใช่จีวี
เอาแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆบรรจงใส่พระเบรกเข้าไปนะคะ ขั้นตอนนี้จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ อันนี้คือวิธีแบบ ง่ายๆแบบเริ่มต้นเลยนะคะ
ใส่ง่าย
เริ่มสเต็ปแรกเลย
ถอดอ่ะ
นี่ต้องฟังบนบนเลยเจ้
อืม
บรรจงใส่ accessory นะคะ ตัวล็อก เอาหลุดค่ะ มันจะเป็นแผ่นคล้ายๆสังกะสีนะคะ มีทั้งหมด3แผ่นด้วยกัน เขาจะใส่ด้านหลังด้านในหมดเลย นี่เห็นไหมคะ
มันสิล็อกอยู่บ่นี่
มันเป็นตัวนี่นะ ตัวกระชับไว้มันนั่น
อ๋อ
นี่เหรอ
ลูกสูบมันนั่นนี่
อืม
มันต้องเปลี่ยนคือของมันนั่น คิดว่า
ค่อยๆใส่เข้าไปนะคะ
อืมเป็นมาเปลี่ยน
ได้แล้วได้แล้ว
แพงเด้น่ะ
คราวนี้เราก็จะค่อยๆเคาะค่ะ เคาะเคาะใช้ค้อนยางเหมือนเดิมนะคะ
อย่างนั้นนั่น
เคาะให้ลงล็อกนะคะ เคาะเป็นมุมไปนะคะ มุมเรื่อยๆ ไม่ใช่เคาะครั้งเดียวนะคะ ค่อยๆค่ะ ไล่ๆไปเหมือนแบบไล่ลมอย่างนี้แหละ แต่มันไม่ใช่ลมเนาะ เป็นไล่สเต็ปให้มันลงล็อกดีๆค่ะ
มึงก็เบิ่งให้กูดัง
ว้าวตัวลาย ผ่านตัดออก
เริ่มใส่น็อตนะคะ ตัวที่เราถอดออกนะคะ มันก็อาจจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้ว
เสียบอยู่ข้างหูมันพอดี
มันไม่มีไฟเนาะ
บ่ออก
เห็นไหมคะ ข้างล่างกับข้างบน
ออก
ช่างเราก็ใส่ ต้องใส่อุปกรณ์ให้ครบนะคะ ไม่ครบไม่ได้นะ หลังจากนั้นก็ใช้ก๊อกแก๊กขันเหมือนเดิมนะคะ ขัน เซตเข้าไปก่อนนะคะ รู้สึกว่าน็อตมันจะยาวมากเหมือนกัน ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็ไม่ต้องถอดอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือมันหลุดออกหมดเลย จะใส่กึ๊บลงไปเลยไม่ได้ ขันทั้งบนทั้งล่างนะคะ เซตเข้าไปค่ะ
ย่านบ่มีอะไร ย่านอะไรปิดแล้ว
โอ้ยบ่มีแล้วค่ำแล้วปานนี้
ของบิ๊กเอ็มชุดซ่อมมันนั่น ใส่อันเก่าไว้ก่อน แบบทุลักทุเลเนาะ
ตามเป็นเนื้อมือ
ตาม
ข้างล่างก็ขันเหมือนกันนะคะ ขันให้แน่น
เก่านั่นแหละ เอาไว้เอาอะไรเนี่ย
ใช้ก๊อกแก๊กเหมือนเดิมนะคะ นี่เห็นไหมสุดแรงแล้วค่ะ เช็คข้างบนด้วย ขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้จระบีนะคะ ทาที่ตัวน็อตเนาะ เอาที่เกลียวน็อตค่ะ
ท่านได้กินฮอด
แม่ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์เก็บไว้ดูได้นะคะ และกดติดตามได้ค่ะ คลิปหน้าแม่ตุ๊กตาจะสร้างสรรค์ผลงานมาให้ชมอีกนะคะ ช่องของเราคืองานช่างค่ะ